ราศีมิถุน ดวงชะตาของท่านนับตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ เกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในช่วงถัดจากนี้ไปนั้น ก็ถือว่าจะมีเรื่องราวเกิดขึ้น ดวงชะตาจะขึ้นขึ้นลงลง มีหลายสิ่งหลายอย่างจะเข้ามา แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างด้วยที่ท่านจะต้องปล่อยหลุดมือไป ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือแม้แต่ดวงด้านความรัก คนรักของท่านในบางครั้งบางคราว ท่านก็อาจจะมีคนคุยหลายคน หรือมีความรักที่ไม่ชัดเจน ต่อจากนี้ทุกอย่างจะเริ่มชัดเจนขึ้น ในด้านความรักของท่าน ท่านก็จะเหลือแต่คนที่รักท่านจริง คนที่คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อนั้น ก็จะต้องมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง หรือมีอะไรเข้ามาดลจิตดลใจ ให้เขานั้นต้องยกธงขาวให้เขานั้นต้องเดินออกจากชีวิตท่านไป ก็เหลือไว้แต่คนที่ดีคนที่จริงใจเท่านั้น สำหรับความรักของชาวราศีมิถุนจากนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ ก็ถือว่าเรื่องความรักนั้นเบาใจได้ เรื่องหนักอกหนักใจนั้นจะไม่ค่อยเกิด หรือเกิดบ้างก็จะเป็นปัญหาที่ท่านสามารถแก้ไขได้ แต่สิ่งที่จะทำให้ท่านนั้นค่อนข้างที่จะลำบากใจ หรือบางเรื่องราวที่จะดึงท่านเข้าไปสู่ที่นั่งลำบากนั้น ก็จะมี3เรื่องราวด้วยกัน ที่ในช่วงนี้ถัดไปถึงช่วงสงกรานต์นั้น มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนมากที่สุด ซึ่งอิทธิพลจากดวงดาวการเคลื่อนย้ายตำแหน่งเปลี่ยนราศีของดวงดาวใหญ่นั้น ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลส่งผลต่อดวงชะตา และในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงปลายปีไทยก็คือเดือนมีนาคม เพราะช่วงสงกรานต์ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ไทย ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นรอยต่อของปี ค่อนข้างที่จะทำให้ดวงชะตานั้นมีการเปลี่ยนแปลงหรือแม้แต่ดวงชะตาจะอ่อนแรง ก็ขอให้ชาวราศีมิถุนระมัดระวังปัญหา3อย่างที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่าน ปัญหาเรื่องที่1ที่ท่านมีเกณฑ์จะพบเจอมากที่สุดนั่นก็คือ ท่านจะพบคนไกล หรือท่านจะพบคนที่ท่านรู้จักไม่ว่าจะเป็นเครือญาติก็ดี เพื่อนฝูงก็ดี ในช่วงถัดจากนี้ไป จะนำพาความลำบากใจความอึดอัดใจมาให้กับตัวท่าน สำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านมีเกณฑ์จะพบเจอเพื่อนฝูงเก่า ญาติสนิทมิตรสหายที่อยู่ห่างไกล มีเกณฑ์จะเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ จะนำพาความอึดอัดใจมาให้กับตัวท่าน ด้วยปัญหา108ปัญหาต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับทรัพย์สินผลประโยชน์ต่างๆ การขอความช่วยเหลือหรือแม้แต่เข้ามาขอหยิบขอยืมของสะสม หรือแม้แต่จะเข้ามาทำให้ท่านอึดอัดใจในหลายๆด้านท่านต้องระวังปัญหาในข้อนี้มีเกณฑ์จะทำให้ท่านคนในครอบครัวหรือแม้แต่ตัวท่านและสามีภรรยามีเกณฑ์ที่จะทะเลาะผิดใจบาดหมางกับเรื่องของคนอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นการที่คนอื่นไม่ว่าจะเป็นญาติฝั่งท่านเองหรือญาติฝั่งสามีภรรยาจะเข้ามาขอความช่วยเหลือเข้ามาขอหยิบขอยืมทรัพย์สินของมีค่าของใช้ที่ท่านจำเป็นที่ใช้อยู่ณปัจจุบัน ของใช้ที่ท่านให้เขาไปแล้วท่านก็ต้องเดือดร้อน ก็เรียกได้ว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านจะพบเจอกับปัญหาที่อึดอัดใจ หรือแม้แต่การขอให้ท่านช่วยไม่ว่าจะเป็นขอให้ท่านค้ำประกันสิ่งนั้นสิ่งนี้เอาหน้าที่ตำแหน่งการงานเข้าไปค้ำประกันต่างๆหรือแม้แต่ให้ตัวท่านเป็นผู้ออกรับแทนหรือให้ตัวท่านเป็นคนกู้หนี้ยืมสิน ก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ก็ขอให้ท่าน ระมัดระวังปัญหาในข้อนี้ให้ดีหากเกิดปัญหาแล้วควรที่จะปรึกษากันระหว่างสามีภรรยา อย่าแอบช่วยเหลือก็ขอให้นึกถึงครอบครัวเป็นสำคัญ ข้อที่ 2 ในช่วงถัดจากนี้ไป ชาวราศีมิถุนการเดินทางการใช้ชีวิตของท่าน ท่านต้องอย่าประมาทระมัดระวังให้ดีมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะเจ็บป่วยจากอุบัติเหตุ สำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงถัดจากนี้ไป ไม่ว่าท่านจะใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับบ้านหรือมีการเดินทางออกไปทำงานต่างๆ ท่านอย่าได้ประมาทเด็ดขาดมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุหรือมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะประสบพบภัยได้เช่นกัน การที่ท่านอยู่บ้านท่านก็ต้องระมัดระวังไม่ว่าท่านจะก้าวเดินจะออกกำลังกายจะวิ่งท่านต้องระวังการลื่นหกล้ม ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารท่านก็ต้องระวังมีดของมีคมต่างๆมีเกณฑ์มีโอกาสจะทำให้ท่านบาดเจ็บได้ หรือแม้แต่การเดินทางไม่ว่าท่านจะไปทำงานไปท่องเที่ยวท่านต้องระวังการขับขี่ยานพาหนะทุกครั้งที่มีการขับขี่ยานพาหนะท่านต้องใส่อุปกรณ์ safety ท่านต้องตรวจอุปกรณ์ safety ให้อยู่ในสถานะที่พร้อมใช้งานเสมอหรือแม้แต่การตรวจรถยานพาหนะให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หากท่านมีร่างกายที่ไม่พร้อมในการขับขี่ยานพาหนะท่านก็ควรที่จะพักผ่อนท่านต้องระวังอย่าประมาทเพราะในช่วงถัดจากนี้ไปมีเกณฑ์ที่ท่านจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้เช่นกัน เรื่องที่3ในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านต้องระวังมีเกณฑ์ที่ท่านจะโดนหลอกจะโดนต้มตุ๋นทำให้ท่านเสียทรัพย์เสียเงินได้เช่นกัน ชาวราศีมิถุนในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านต้องระวังความโลภระวังความรู้เท่าไม่ถึงการ จะนำพาให้ท่านนั้นเสียเงินเสียทองหรือเสียรู้คนอื่นได้ ชาวราศีมิถุนในช่วงถัดจากนี้ไปท่านอาจจะมีการอยากลงทุนอยากร่วมหุ้นกับใคร ท่านต้องศึกษาข้อมูลให้ดี ระวังการที่ท่านร่วมหุ้นหรือท่านยอมที่จะร่วมหุ้นส่วนไปแล้วนั้น ท่านต้องระวังมีเกณฑ์ที่ท่านจะเสียรู้มีเกณฑ์ที่ท่านจะเสียเงินเสียทองได้เช่นกัน และหากตัวท่านมีการทำสัญญามีการแบ่งผลประโยชน์ต่างๆ ก็ขอให้ท่านศึกษารายละเอียดศึกษาข้อมูลข้อดีข้อเสียทุกอย่างระวังท่านจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ หรือมีการเซ็นสัญญาไปแล้วนั้นหากมีข้อผิดพลาดท่านจะย้อนกลับมาแก้ข้อสัญญานั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมาก ก็ขอให้ท่านมีความรอบคอบคิดให้ถี่ถ้วนใช้เหตุใช้ผลเข้ามาช่วยในการตัดสินใจทุกครั้ง สำหรับดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสงกรานต์นั้น หากชาวราศีมิถุน มีการทำบุญเสริมดวงหรือมีการสะเดาะเคราะห์กรรมนั้น ก็ขอแนะนำ ให้ชาวราศีมิถุนนั้นหาเวลาไปไหว้ไปสักการะองค์พระประธานให้ครบทั้ง3วัด และ1ใน3วัดนั้นควรที่จะเป็นพระนอน เพราะว่าในความเชื่อนั้นการไหว้การสักการะองค์พระนอนนั้นจะทำให้ผู้ที่ไหว้ทำให้ผู้ที่สักการะนั้นเกิดบารมีผู้คนจะยำเกรงผู้คนจะให้ความเคารพนับถือ และชาวราศีมิถุนหากจะสะเดาะเคราะห์กรรมนั้นชาวราศีมิถุนก็ควรที่จะทำบุญเกี่ยวกับโลงศพเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์กรรมหรือแม้แต่การที่ท่านทำทานด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาก็ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์กรรมได้เช่นกัน ซึ่งในความเชื่อนั้นการสะเดาะเคราะห์กรรมค่อนข้างที่จะเกี่ยวโยงกับด้านสุขภาพของแต่ละคน อะไรที่เจ็บหัวปวดท้องการเจ็บตัวปวดเมื่อยโดยที่ไม่ทราบสาเหตุไม่รู้ที่มาที่ไป อาการเหล่านี้จะทุเลาลงหรือจางหายไปก็เกิดขึ้นได้เช่นกัน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขออวยพรให้ชาวราศีมิถุนทุกท่าน พบเจอแต่สิ่งที่ดี ร่ำรวย เป็นเศรษฐี คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง หากชาวราศีมิถุนท่านใด รับพรนี้ ก็ขอหัวใจเพียงคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นการรับรู้เป็นการตอบรับ ถึงการที่ท่านนั้นได้รับพลังงานดีๆ ได้รับพลังงานบวกที่อยู่รอบๆตัวของท่าน ขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปจนจบ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ